อ่า วันนี้วันอะไรคะ
วันเกิดย่า
เกิดย่า
แล้วก็วันพุธด้วยวัน
เอาก็ถืออะไร
เหลือเงิน
เอาจำนวนเท่าไหร่ไหนลองนับดูซิของขวัญวันเกิดย่า
ไม่ครบแน่ป้าโอนมาหนึ่งเอ้ยไม่ได้โอนดิ
หนึ่ง
สอง
หนึ่งพันสองพัน
สองพัน สามพันสี่พันห้าพัน
พัน ห้า
หกพันเจ็ดพัน
พันแปดพัน
แปดพัน เก้าพันหนึ่งหมื่น
เก้าพัน
โอเค แล้วนอกจากนี้เรามีอะไรอีกคะ
ขอให้เหลือเก้าพัน
ไม่ <laughs> อย่าอุบอิบ
หนูไม่หยิบแน่
นี่แล้วก็มีที่ออกัสปิ้นมา
อ๋อ โอเคเขาแต่งรูปให้ย่านะคะ Happy Birthday
แล้วก็มี
พอได้แล้วมันก็รูปเดียวกันนั่นแหละอ่ะ
โอเคแล้วมีอะไรอีก
ว้ายว้ายตายแล้ว
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกหลังรถเรา
มีเค้ก
เค้ก เอ้ยมันก็เป็นทุเรียนอะทุเรียนปกติ
เค้กอะไร เป็นทุเรียน
แต่ว่า ใส่กล่องเค้ก
โอเค เรากำลังถึงบ้านย่านะคะ
หนูไม่ได้ทุกคนบอกว่า มาถึงแล้ว
แต่ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ปฏิบัติการของเราคือ
จัดจัดเค้กเรียบร้อย
นี่ค่ะ
มันก็เหมือน มันเป็นทุเรียนอย่างเดียวใช่ไหม
นั่นไง
อ้าว
เดี๋ยวเขาจุดให้นะ
อ่ะให้ป้าจุดนะคะ
เอาเอาเอาใกล้ๆเลย
ต้องเงียบๆใช่ไหมลูก
แต่เงียบๆเอาเอาไว้ ป๊าป๊าจุดเอาไว้นะป๊าป๊าจุดไว้นะ
ถึงกับตื่นเต้นใหญ่เลยจะเซอร์ไพรส์ วันเกิดคุณย่า ด้วยทุเรียน ของโปรดคุณย่านั่นเอง
นี่นะคะ โอเค
เอ๊ะ
ของอ่ะอ่ะไหนไป เอามาจากของไหว้พระ
ตอนนี้เอาเตรียมงานอยู่
เอ๊ เตรียมงาน
เตรียมงานให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคออแกนตื่นเต้นไหมคะ
ติด
ออแกนว่าย่าจะชอบไหม
ชอบแน่นอนเพราะของโปรดย่าคือทุเรียน
โอเค ไปกันเลย
ติดเข้าไปแล้ว
มีเข้าไปแล้ว
เปิดประตูให้ผมแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมันจะใส่ทุเรียนนะ
นี่ปฏิบัติการ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาดับหมดแล้วปิดไฟหน่อยปิดปิดอันนี้หน่อย ลม Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy
Happy birthday
to you.
เปิดไฟ
โอ้โห
ทุเรียน
นึกว่าเค้ก
ทุเรียนของ
นึกว่าเค้กทุเรียน
เอาออกก่อน
เค้กทุเรียนของ
เอาการออแกนชอบนะเนี่ย
ไม่ชอบไม่กิน ไม่กินทุเรียน
เหรอ
มายกยกไอ้ตัวนี้มันออกมาก่อน
ถูกใจยากที่สุดเลย
ป๊าป๊ากับหนูกับน้องรู้ใจ
โอ้ยแต่ข้างล่างนี่ถูกใจป่าเนี่ย
ป๊าป๊ากดเงิน
ข้างล่างถูกใจที่สุดเลยโอ้ย
เอามาใส่เอามาใส่ถุง
มีทุเรียนของย่า
เออเออโอ้
เอาแกงแกงเขาเตรียมงานมาให้เซอร์ไพรส์ย่า
ย เหรอ อันนี้ใครวาดเนี่ย
แกง มา
ออกัส
เหรอโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นรูปภาพนี่
ไหนเหรอ
ไม่มี
อืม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 โอ้
มีรูปย่าเต็มเลย
หอม
เหรอเอาแกงหอม
เอาแกนหอมแก้มย่าหน่อย
ไม่แตกไม่แตกลงข้าง
ดีใจดีใจปะกอดหน่อยอืม
เอาไปหอมแก้มสิไป
หอมแก้มแม่ตัวเองไป
เออเออขอให้ร่ำให้รวย
เอาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
มาโอ้ยขอให้เฮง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 โบนัสนะคะแสน
ย่าถูกใจได้ร่างก่อน
ถูกใจเออถูกใจด้านล่าง
ถูกใจข้างล่าง
ถูกใจด้านล่างถูกใจที่สุดเลยเนี่ย